คุณคุณยืนยันว่าผิดใช่ไหมล่ะ
อ่ะผิดครับ
คุณยืนยันคุณชื่ออะไร
อ่ะสักกิจครับ
จักริดยศอะไรครับ
สิบตำรวจเอกครับ
เป็นอุเอกนะ
ครับ
ยืนยันว่าจะจับ
ครับผม
ให้การปฏิเสธไปว่าเราไม่ได้ขายเรามีไว้เพื่อเสพ
โอเคครับ
แล้วคุณจะจับเด็กคุณควรจะไปนู่นไม่ใช่มานี่
อ่ะ มานี่ครับนี่สภ.เมืองครับ
อ่าแล้วยังไงอ่ะ
ก็เข้าไปที่จับกุมครับ
โอเคงั้นเราให้การปฏิเสธจับ
ทำให้ โอเค
คุณจะทำอะไรคุณทำเลย
มาหนูมาเข้ามาเลยอ่ะ
แล้วเด็กยังอายุไม่ถึงสิบแปดนะครับคุณจับนี้ แล้วเขาไม่ได้มีไว้เพื่อขายมีไว้เพื่อเสพ
น้อย
ก็แจ้งความ
สถานที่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 
ราชการ
ถ่าย
ถ่ายได้ข้างนอกนะครับ
ส่วนตัว รถอยู่นี้
เอาหลักฐานครับ
เดี๋ยวผมมาจับนะ ไม่ได้ถ่ายที่แต่ว่าจะมาถ่ายรูปนี้ได้ รถอยู่นี้ครับจับนะผมจับคุณนะ
จับมาแล้วผม
ผมจับคุณนะ
สถานที่ของที่ทำงาน
คุณจับหลานผมมายังไง
ก็อย่างนี้มันห้ามถ่ายพี่เขาเรียกเขาเป็นเป็นที่ทำงาน
ก็คุณก็ไปข้างนอกแล้วตรวจสอบตรวจสอบข้างนอก
ไอ้หนูมานั่งนี้พี่มัน
นะครับ
อะไร
เชิญครับ
อันนี้
ครับเชิญ
ออกไปข้างนอก หลานผมอายุไม่ถึงสิบแปด
คุณครับที่ส่วนตัวคุณ
ยังไง
ไม่ได้
ยังไง
อันนี้มันมีเป็นข้อมูลความลับนะครับห้ามถ่ายนะครับ
อะไรอ่ะก็เนี่ยหลานผมโดนจับแล้วคุณจะยัดข้อหาอะไรคุณน่ะ
พี่มาถ่าย
คุณว่าคุณว่าอันนี้เมื่อกี้คุณอ่านน่ะคุณหาว่าหลานผมอ่ะมีไว้เพื่อจำหน่าย
ไม่ใช่
ซ่อนเร้น
แล้วแล้ว
แต่หลานผมยืนยันว่าเมื่อกี้ว่าเป็นเอามาเสพเฉย แล้วคุณจะอ่ะก็เจอออกมาด้วยกันเขาออกออกมาด้วยกัน คุณจะมาตรวจสอบอะไรหลานผมอายุสิบแปดแล้วคุณจะมา รู้จักกฎหมายเยาวชนไหมเอ่ย
คุณ
เออ
ถ่ายรูปแล้วจับเนี่ย
มันไม่ใช่ไงคือมันก็ต้องบันทึกเป็นหลักฐานไง
อ่านี่ครับ
เออ
เขา
โอเค
ตำรวจจอดติดไฟแดงอยู่คู่กันน้อง
ก็มันก็
มาสูบผมเห็นก็เลยเอามา
โอเค
เข้าใจนะ
พอเขามีไว้เพื่อเสพไง
เสพอะไรแล้วบุหรี่มันเสพอะไรครับพี่
อ่า แล้วบุหรี่เขามีไว้ทำอะไรอ่ะ อันนี้อันนี้ใครเป็นคนจับเนี่ย
ผมครับ
โอเค ยืนยันว่าจับว่าผมหลานผมขายนะครับ
ไม่ได้ยืนยันว่าขายครับ
อ้าว
ยืนยันว่าขายอะไรผมให้พี่อ่านพี่อ่านพี่เนี่ยพี่อ่าน
ห้ามมีไว้ครอบครองอย่างเดียวพี่
ผมบอกให้พี่อ่านพี่ก็ไม่อ่าน
อ๋อมีครอบครองก็ผิดเหรอ
ใช่
โอเคโอเค
ผมบอกให้พี่อ่านพี่ก็ไม่อ่าน
อ่าอ่า
เออ
ขายที่ผิดกฎหมาย
อะไรอ่ะ หลานผมอายุไม่ถึงสิบแปด
ก็ไม่เกี่ยวกันนะสิบแปดไม่ได้กระจับได้ครับคนมียาบ้าสิบหกกระจับไม่ได้หรอพี่
อ้าว
อ่าคนต้องไอ้นั่นอ่ะคนพกยาบ้าอายุไม่ถึงสิบแปด
คุณก็พิมพ์งั้นคุณจะพิมพ์แล้วคุณก็พิมพ์หลานผมมานี่
คนอายุ
แต่ถ้าเกิดคุณให้หลานผมเซ็นอะไรอ่ะแล้วหลานผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังพี่นะ
มันไม่ได้หรอกมันไม่ได้หรอกอยู่ดีให้น้องเซ็นให้พี่หน่อยแล้วถ้าเกิดหลานผมเซ็นไปอ่ะ
เดี๋ยวเขาอธิบายให้ฟัง
มันไม่ได้ไง
ตำรวจก็มานี้
น้องอายุไม่ถึงมันมันสมัยไหนมันก็ทั้งนั้นนะคุณตำรวจดีมก็มี
พูดดีๆพูดดี
อ้าวทำไมอ่ะ อ้าวนี่คุณถ่ายผมนะ ผมเป็นใคร
อ้าวผมไม่ทราบครับ
ผมคุณขออนุญาตผมยังคุณถ่ายผมอ่ะ
ถ่ายกันถ่ายที่ส่วน
อ้าวคุณคุณขออนุญาต
ถ่ายบ้านคุณได้ไหม ผมถ่ายบ้านคุณได้ไหม
ผมอ่ะ
ที่ส่วนตัวผม
คุณคุณชื่ออะไร
ผมถ่ายที่ส่วน
อย่าอย่า
เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่บ่เป็นเรื่องน้อยละ สิบตำรวจเอก ไปเจอน้องเขาเนี่ย จอดรถจอดติดไฟแดงเฮ้ยตำรวจตำรวจเขา เขาเป็นตำรวจ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเวลาเป็นตำรวจตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเวลาพบเห็นการกระทำความผิดนี่เข้าใจว่าเอาบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมาไปเจอกันจ้าเอกันอยู่ที่สี่แยกไฟแดง เฮ้ยนครสวรรค์โด่งดังอยู่แล้วพ่อเอ้ย นครสวรรค์เนี่ยโด่งดัง มาจากบักภูมิกับโจ สายเลือดมันแรง สายเลือดมันแรง ความยุติธรรมเอาไว้ที่สอง อันที่หนึ่งนี่ อำนาจใหญ่ที่สุด ตำรวจมีอำนาจเห็นยังไง กรณีดังกล่าวเนี่ย หลังจากพบเห็นการกระทำความผิด ก็ต้องนำตัวส่งพนักงานสอบสวนไปเฮ็ดบันทึกจับกุมต่อหน้าพนักงานสอบสวน การนำตัว น้องซึ่งอายุสิบเจ็ดปี มากระทำการ บอกว่านี่เป็นห้อง เป็นห้องสายสืบ หรือสายปราบปราม เพื่อเฮ็ดบันทึกจับกุมอยู่นี่ ตรงนี้นะ จริงๆผมสิพยายามเว้าแล้วก็เก็บอารมณ์ให้ดีที่สุด มันจะได้ดูดี เพราะว่า ท่านเอกลักษณ์ลิมสังกาศ ผู้รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก คุณเคย คุณเคยกัน ตำรวจคนนี้เป็นตำรวจน้ำดีแล้วก็ตรงไปตรงมา ผมว่าเรื่องนี้ ท่านเอกลักษณ์น่าจะให้คำตอบได้ดีที่สุดเลย มืออื่นผมจะเอาคำตอบจากท่านเอกลักษณ์มาตอบพวกเขา กรณีของ การจับบุหรี่ไฟฟ้าอยู่สี่แยกไฟแดงของนครสวรรค์ มื้อนี้ดึกดึกเกินไปบ่เป็นหยัง มวยดีตีสี่ห้ามวยขี้ขาตีหนึ่งสองสามพอเลย ผมถึงบอกว่าไอ้พวกตำรวจ มันจบแค่ตำรวจมา มันไม่ได้จบมามันจบแค่เพียงแค่ตำรวจมาไง และก็ที่สำคัญมันก็จำเขามา ไอ้พวกนี้เถียงจนฮอดมือตายกับบ่ชนะมันเพราะว่ามันรู้มาซ้ำนั่น ไอ้ที่เขารู้มากๆเนี่ย มันมารู้เถียงกับบ่ชนะมันเพราะว่ามันรู้มาซ้ำนั่น แล้วก็บ่จำเป็นต้องไปเถียงมัน บ่จำเป็นต้องไปโต้ตอบมัน เอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นเอาคลิปต่างๆเนี่ย เอาหลักฐานพยานต่างๆเนี่ย มาลองจะเล่ตำรวจ แล้วก็ไปยื่นหนังสืออยู่ที่ บ่ต้องไปผู้บังคับการบ่ต้องไปหรอก ไปพูดเลย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก ขันบ่สั้นกับมาสำนักงานจเรตำรวจเลย ไอ้พวกเนี่ยเวลา เขาอยากให้เขาเป็นตำรวจที่ดีหรือเป็นตำรวจน้ำดีเขาต้องเอาข้อกฎหมายสอนพวกมัน ถ้าเขาอยากให้มันรู้ มากๆยิ่งยิ่งขึ้นไปต้องเอา ต้องเอาเนี่ยต้องใส่วิธีเนี่ย เขาบอกเขาบอกสอนมันโดยตรงมันรับบ่ได้ มันอาย แล้วมันก็บ่ยอมรับสิ่งที่เขาโต้ตอบกับพวกมัน กลับกลายเป็นมองเขาเป็น คนหลากง่ายเสียอีก เหมาะเหมาะสมสิไปคุยกับพวกมันโดยซ้ำไป ทั้งที่แม่งมึงบ่รู้หรอกว่าไอ้คนที่เขาโต้ตอบพวกมึงเนี่ย จบสูงแม่งก็มึงมีความรู้หลายกว่าพวกมึงอีก มึงก็รู้มึงก็แค่จบตำรวจมา จากมหกจบตำรวจมางูงูป่าป่า เวียง ถ้ากระบวนการ ในการจับครั้งนี้นะครับถ้ากระบวนการในการจับครั้งนี้ ดำเนินการโดยบ่ถูกต้อง ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อ่ะ มึงจับได้มึงต้องส่งพนักงานสอบสวนมึงจะไม่เฮ็ดบันทึกจับกุมมึงจะเฮ็ด ถ้าเฮ็ดบ่ถูกต้อง พนักงานสอบสวน ลอง แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษเลย มวนกุ๊บพอ